หรือน้องๆคนไหนครับ มั่นใจว่าเราทำได้ เราจะทำได้
เออ
วันนี้ผมมั่นใจ ผมไม่โดน
ใช่นะครับ
เฮ้ย
เอา
วันนี้พี่โจก็มาลง
ไอ้พาคน
ข้ามพวกจับชื่อ
ไอ้ก่อนเมื่อกี้อันแรก
ของคุณโจนะครับ
ของคุณโจอันแรกครับนี่เปิดนี่ใช้เปิดไวนะ
โดน เปิดไว้
ใช่
เปิดแบบไวนะ
โดนทั้งนั้น
เออ
แล้วล้วงลึกด้วยทีมงานอุตส่าห์ล้วงมันลึกๆแล้ว
ครับผม เออ
9 ต่อ1
พี่
2ต่ออะไรนะ
2 ใน 10 2 ใน
1 ต่อ
10 2 ใน
1 ต่อ 5 2
10 2 ใน 10 2 ใน 10
ที่หนึ่งเลยเล่นเน้นมาก
โอ้โห
2 ใน 10
เขาลุมกันปั๊บ
ได้จับลูกเดียวแล้วผมโวยวายใหญ่เลยโอ้ยสู้มาตั้งนานเหนื่อยยากลำบาก4 ลูกเนี่ย
ครับผมเหตุการณ์นี้
ลุง
นะ ลุมเซียนแล้ววางแผนทุกอย่างผมไม่รู้ละพี่อะไรงี้อ่ะ
เอาลุงเอาตัวรอดไปก่อน ครับ เหตุการณ์นี้สรุปความได้ว่า
ว่า
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการกันสะบัดนะครับ
ครับผม แท้ๆเลย
แท้ๆ
ครับผม
ก็สรุปว่าคุณโจนะครับต้องกินนะครับขิงผงสำเร็จรูปตาจินเจนแบบเข้มข้น
จ้า ครับผม
เอาละครับก็กลับมาสู่บททำโทษของเราครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ผม
คนที่โชคดีที่สุดในรายการของเราวันนี้นะครับ
ครับ
อะไรก็เข้ามือเขาตลอด
ครับผม
ครับผมเขาจะมากินนะครับเป็นขิงสำเร็จรูปรสเข้มข้นนะครับ
ครับ
เปล่าๆ
จ้า
นะครับผมมีอะไรจะพูดกับกล่องนะครับเห็นตอนแรกพูด
ครับ
เต็มที่เลยอะ
พูดเต็มที่เลยถ้าเรามั่นใจเนี่ยนะน้องๆดูไว้เลยนะเป็นตัวอย่างนะเรามั่นใจเนี่ยเราต้องทำได้
อ่า อ่า
นะต้องทำได้ ไม่โดน
อ่า อ่า
นี่ผมดูตอนต้นรายการผมดู
ครับ ครับแล้วพอหลังจากคัดไปแล้วเตรียมตัวปุ๊บเขาพูดอะไรกับกล่องครับ
ครับผม อะไรครับลองสิครับ
ออกอากาศไม่ได้
อย่าเลยครับ
ผมฉีกแล้วนะครับผม
ครับ
ครับ
เรามาดูปริมาณไม่เยอะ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 
ลา ลาลาลาอย่าเดี๋ยวพัง
นิดเดียว
ลักษณะคล้ายๆอาหารปลา
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อ ดูสีสันน่าทานนะ
เผ็ดจริงๆเชื่อผมสิ
ครับผมที่สองครับอนามัย
มันเผ็ดมันเผ็ดจริงที่สองครับ
อีกแล้ว ที่สองครับทำไม
ลองสักหน่อย
อย่า
อะไร
เดี๋ยวปริมาณ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่คือ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ปริมาณที่เขาคำนวณมาแล้ว
กลิ่นตึ๊บตึ๊บกลิ่นตึ๊บตึ๊บ
เพื่อสุขภาพ
ขิงแท้
ขิงครับ
ขิงแท้ เอาเลยครับ
โอ้โห
ขิงกระราขางกระแรงครับต้องกระดกเข้าไปนะครับ
แข็งก็แรงอ่ะ
ครับ
สดๆตรงนี้ อมไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งกลืนนะครับ
นะ
กล้องไหน น้องๆครับ
ครับ
ถ้าน้องมั่นใจ
ครับผม
ว่าเราทำได้
จ้า
ครับ น้อง กล่องใกล้ๆหน้า
อ่ะน้องอะไรครับนี่กล่องมา
คือถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะมั่นใจ 99.99% มันก็จะมี
ครับผม
0.01%
เออ
ที่มันโผล่ขึ้นมาได้
อาจจะเกิดขึ้นได้
มาบ่อยนะ พักหลังเลย
0.02 03 มันนับเป็นจำนวนครั้งบ่อย
ดูเลยครับ ดูนะครับ
จ้า
สดตรงนี้ครับคุณโจ AF
เดี๋ยว
ผมขอเทสนิดนึงก่อน
มีขบมีขบ
นี่แค่เม็ดเดียวนะ
จ้า
ลอยเป็นกองทัพเลย
เดี๋ยว
อะไรครับ
มันหวานที่ลิ้น มันเผ็ดตรงนี้
อันนี้ตุ่มรับรสอยู่ตรงนี้
ครับผมเขาเขียนไว้แล้วว่ารสเข้มข้นนะครับ
รสเข้มข้นนี่
เข้มข้นครับ
ฮ่องเต้บอกอร่อยแซ่บหลาย
เต้บอก ห้องเต้บอก ห้องแรกบอก
ท่านขันที
ขันที
ท่านราชครู
โอ้อิ่มแล้ว
เอา ได้เลยครับ ขอมุมข้างนะครับได้เห็นปริมาณที่มันหลั่งไหลลงไป
อย่างนี้ มันได้โฆษณาให้มันไหลเข้าไปอย่างนี้
ภาพสวยภาพสวย
ลงไปในกระเพาะตรงนี้
พี่ไม่โดนเลยครับ พี่จะขอมุมไหนก็ได้
ไม่แน่นะครับชินเจอาจจะเอาคุณไปทำเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้ กินแล้วมันอร่อยขนาดนั้น
ได้งานได้งานนะ
เพราะว่านี่ตอนนี้ห้องเต้นี่เก่ามากแล้ว อาจจะเป็นโจวีออสตรงนี้ก็ได้
กำลังชด
โชคดีจังเลย ได้กินกินเจ
ภูมิใจ
เอา
หนึ่งสอง
ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไป
อ่ะ โอ้ยเผ็ดอ่ะ
เอาเข้าแล้วทีเดียวเลย
เอาเลยแน่ใจ
ผมไหมครับ ตอนนี้ครับ
ครับผม
สสารทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น ขิงแก่
ครับ
น้ำผึ้ง
ครับ
น้ำตาล
ครับ
นะครับผมฟอสฟอรัส โพแทสเซียม
ครับผม
นะครับผม
อันนี้ปุ๋ยเหรอ
อยู่ในปากของเขา
แล้วมันผสมกับน้ำอ่ะแล้วมันทำละลายอ่ะ
ผสมกับน้ำลาย
โอ้โห แซ่บไหลเด้อเห็นไหม
ครับครับ ครับมันกลืนไม่ได้เลย
เฮ้ยน้ำหาน้ำช่วยก่อน
น้ำ
เอาน้ำบวกไปเหรอเอาน้ำ
ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้อ่ะ เอาน้ำบวกไหมครับเอาน้ำบวก
เอาเหรอเอาเหรอ
น้ำบวกนะครับ
เดี๋ยวมันโหดกว่าเดิมนะน้ำเนี่ย
ตอนนี้ผสมกันเลย น้องๆอย่าไปเลียนแบบนะครับ
ครับผม
กินแบบนี้ควรจะผสมน้ำ
ครับ
น้องน้องคงไม่มีใครเลียนแบบ
โอ้
อร่อยใช่ไหมครับนี่คือท่าทางอร่อย
ไม่ตอบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสปอนเซอร์ดูสปอนเซอร์ดูสปอนเซอร์ดู
อยู่
ไม่
ไม่ไหว
อยู่
ไม่ไหว
ไม่อยู่จริงๆไม่อยู่จริงๆไม่อยู่โอ้โหซดน้ำเป็นเรื่องเลย
งานนี้
อ่ะโอเคครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับกับเส้นทางใหม่ของเราครับกับบล็อกครับ playcast.tulife.com นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างกับบททำโทษนะครับ สามารถนำเสนอบททำโทษแล้วก็สถานที่ที่เราอยากให้เราไปถ่ายทำได้ด้วย นะครับเผื่อได้ของรางวัลนะครับ ตอนนี้อาจจะเห็นว่าสับสนแล้วเพื่อนวิ่งไปวิ่งมาเพราะหาน้ำมาให้นะครับเพราะตอนนี้แย่แล้วสภาพแย่แล้วมันขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ที่เดิมครับกับเว็บบอร์ดของเราครับ www.gsquare.tv ครับ เร็ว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  แล้วก็อย่าลืมครับตามไปดู rerun ได้นะครับ ที่ www.gsquare.tv/rerun ครับหรือไปที่ www.ilivetv.tv ครับเพียงเดือนละ39 บาทมีทั้ง Play Cash แล้วก็มีทั้งทุกรายการของ G Square เลยครับพี่สองครับโอ้พี่สองเอามาอีกแก้วหนึ่งพี่สองโอ้เด็กใจดีมากใจดีมากเร็วๆพี่
โอ้ย ไอ้เขา ไอ้พี่ก็
ดูหน้าโจแดงแฟตเลยนั่งลงนั่งลงเราต้องทำรายการ
เอาเป็นว่านะครับ
ครับ
อย่าแพ้ในรายการนี้
ครับ
ไม่จริง อย่าชนะ
อย่าชนะ
แล้ว
แล้ว
จับผิดลูก เพิ่มกฎใหม่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะนี่คือรายการที่อย่าแพ้ในรายการนี้แล้วก็ชนะอย่าจับผิดลูก
ครับ
กับกล่องมหาสนุกนะครับ
คุณต้องห้ามแพ้และต้องดวงดี
พบกันได้ใหม่กับรายการ
Play Crash episode 3
ขอบคุณน้ำขิงที่เจ็ดนะครับ
ไปไปไป ใจเย็นใจเย็น
บอกแล้ว
บอกแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว